ถ้าชาวเอลเดียปัจจุบันคืนดีกับชาวมาเล แล้วงี้ตอนจบของเอเลนจะได้ไปเช็คอุณหภูมิน้ำกระทะทองแดงในนรกเหมือนเดิมอะเปล่า ตามความคิดผมถ้าพูดในตรรกะเชิงเล่นๆไม่จริงจังอะไรมาก ต่อให้ไม่มีเหตุการณ์ทำลายกำแพงแม่เอเลนโดนงาบ ก็คงต้องเสี่ยงลึงม่องเท่งแบบเดิม คือตุยนั่นแหละแค่วิธีการอาจจะเปลี่ยน ต้นเหตุของเรื่องเนี่ยอยู่ตรงที่ผู้การประเทศมาเลแม่นอยากได้เงินบำนาญก่อนเกษียณ เลยส่งไอ้พวกไลเนอร์เนี่ยมาดูว่าคนในหลังกำแพงใคร มีพลังไททันบรรพบุรุษจะได้แย่งเอามาเป็นอาวุธของประเทศไง เพราะลำพังไอ้พวกไททัน สี่ห้า ตัวที่มีอยู่เนี่ยเริ่มสู้ไม่ได้ละ เมื่อก่อนมาเลเป็นประเทศมหาอำนาจ มีพลังไททัน แต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ยิงไททันเกาะเข้าแล้วอะสมมุติถ้าพวกเอเลนจับมือประเทศมาเลแล้วเอาทุกอย่างให้เอเลนฟังแทนที่จะสั่งไอ้พวกไลเนอร์ไปถล่มบอกความจริงกับเอเลนทั้งหมด เพื่อให้เอเลนใช้พลังไททันบรรพบุรุษสู้กับประเทศอื่น อย่างนี้เอเลนก็ไม่ต้องแบกโลกไว้กับตัวเอง ไม่ต้องโดนฟุตเหล็กบีบสิวผดที่คอแล้วอะเดคำตอบคือใช่ แต่ยังไงซะเอเลนก็ต้องม่องเท่งไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทางที่หนึ่งจริงอยู่ไททันสิบล้านตัวในกำแพงทนระเบิดกระสุนปืนใหญ่ได้ มึงคิดว่าจะทนได้สักกี่น้ำวันนี้อะใช่ แล้ววันหน้าล่ะ ไม่ใช่ว่าจะยิงไม่เข้าทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ย ตัวอย่างคุณฮันจิทวงเวลาให้พวกรีวายไปหาเอเลน ซึ่งคุณฮันจิยังยัดบ้อง missile หัวท้ายถอยเข้าอยู่เลย นี่ในเรื่องยังไม่มีระเบิดนิวเคลียร์ให้กดเล่นตอนงานยี่เป่งนะมึง ต่อให้วันนี้มึงใช้อำนาจกดขี่เขาไม่ให้วิจัยนิวเคลียร์เพราะกูมีเอเลนกูมีพลังไททันบรรพบุรุษถ้าเขาจะซุ่มมืดวิจัยอ่ะมึงจะทำอะไรได้ จะบอกว่าเอ้ากูก็วิจัยบ้างดิ สมมุติว่าทั้งโลกจะสุมหัวกันหูบมึงก่อนน่ะ สุดท้ายมึงก็แพ้อยู่ดี ในอนาคตกูว่าระยะ ยี่สิบสามสิบ ปี พลังไททันธรรมดาไปเลยด้วยซ้ำ คือมันจะแพ้ไอ้พวกอาวุธทันสมัยแหละ เอเลนก็จะเป็นเหยื่ออารมณ์ และถูกใช้ให้เป็นเครื่องมือของไอ้พวกชาวมาเล สุดท้ายที่สุดเอเลนก็จะมองเท่ง จากน้ำมือไอ้พวกนั้น เพราะมันไม่มีประโยชน์แล้วไง เผลอๆในระหว่างนั้นมันอาจส่งคนมาลอบปลงพระชนเอเลนก่อนแล้วก็ได้นะ คนโดดเด่นมักโดนเก็บเสมอทำให้ฝ่ายเขากับเรานี่แน่แค่ยืดเวลามองเท่งไปจากตอนเดิมเท่านั้นนะ